นี่ปลานิลนะครับ ตัวใหญ่ขนาดนะครับ โอ้ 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 สวัสดีครับ อ่าวันนี้รายการใจมันหุม Channel นะครับ อ่าวันนี้ปลามาออก พอเปิ่น เสาะป่านะครับ ตกจ๋ำวานแหนะครับ วันนี้เขาอยู่ที่บ้านปากกุกนะครับ ตำบลบ้านดู นะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายวันนี้เปิดเปิดฝ่ายหนองต้นโจกกันนะครับ อ่านะครับรายการใจมันหุมไปได้มาป้ากันเมินนะครับเนาะด้วยภารกิจนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของโรคระบาดนะครับ เริ่มได้ออกไปไหนอ่ะวันนี้เขาจะมาพอเปิ้ลนะครับ ว่า จะได้นักมาได้นักนะครับหนองต้นโจกบ้านปากกุกนี่นะครับ ครับอันนี้เป็นป้อหลวงบ้านปากกุกนะครับเนาะ
ครับ
วันนี้เขามาเปิด หนองต้นโจกนะครับ
ครับ
อ่า วันนี้เขาแห่แห่เรือนี่กี่บาทครับป้อหลวงครับ
คณะกรรมการครับถ้าได้ยินเสียงนี้นะครับ
อันนี้ผมประมูลให้หมู่เปิ้นฮับเหมาไปแล้วครับ
ไล่ตรวจบัตรได้เลยนะครับกรรมการ ที่อยู่ตั้งในนะครับ
นามหมู่บ้านครับ
อ๋อ
ตรวจออกมาเลยข้าง
ครับ
เพราะว่าทางหมู่บ้านก็จัดประชาคม
นอกก็ได้นะครับ ทางคณะกรรมการนะครับ
ครับ
ไล่ตรวจบัตรได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ
มีการลงมติ ว่าเขาจัดการประมูลนี่นะครับเพิ่นก็มาประมูลได้ครับ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็เกี่ยวกับทั้งผู้รับเหมา
ผู้ห้าเหมาเป็นเป็นคนกำหนดราคาเองนะครับเนาะ
ครับผมครับ
อ่าหนองต้นโจนี่มันกว้างอะครับป้อหลวงครับ
รวมแล้วมีพื้นที่สิบเอ็ดไร่ครับ
สิบเอ็ดไร่นะครับเนาะ
ครับ
อ๋อมีสองฝั่งนะครับ
ครับผม
อ่าฝั่งนี่พดไปหาหลังสนามบินนู่นเนาะ หนองต้นไข่พุ่นนะครับเนาะ
เอ่อหนองกระจกสุดตรงที่สะพาน กันซนครับ
ครับ
นี่เป็นหนองกระจก ถ้าเลยนั่นไปเป็นหนองพักจิก
อ่า อ๋อ
ครับบนบนแห่งเป็นหนองปลาไฟนะครับ มันชื่อมันแต่แต่แต่เป็นน้ำเส้นเดียวกัน
ครับ อืม
ครับ
อันนี้ปักกุกหมู่
สิบห้าตำบลบันดูครับ
ครับหมู่สิบห้าตำบลบ้านดูนะครับ
นะครับ จะร้องกับเจ็ดโมงนะครับพร้อมกันนะครับ
อ่ะนะครับคนก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับ เปิ่นให้ลงพร้อมกันเจ็ดโมงนะครับเนาะ เจ็ดโมงตอนนี้คนก็เริ่มมากันเรื่อยๆนะครับ อ่ามันยาวไปถึงสุดปุ่นเลยนะครับ อ่า พอคนนะครับไปท่าจนสุดปุ่นนะครับ คืนก็มานอนกันจะนักนะครับ แต่คืนฝนก็ตกเนาะ นะครับ อ่า เดี๋ยวมารุ่นพอนะครับเวลาน้ำเดือดเจ็ดโมงนะครับเนาะ จะได้ป่ากันนักกอนะครับ นะครับ อันนี้เพิ่งครับเตรียมความพร้อมกันนะครับ โซนตรงนี้จะเป็นจ๋ำนะครับ จ๋ำซะส่วนมากนะครับ ยาวไปปุ่นนะครับ อ๋อมาจากทุกสารทิศนะครับคนมาคนหุมเนาะ คนว่าใจมันหุมได้แต่นะครับ ชอบปูชอบป่านะครับ นะครับเตรียมพร้อมนะครับตึงเรือตึงจ๋ำนะครับ โอ้จ๋ำนี่หลังใหญ่ขนาดนะครับ บางคนมานอนนะครับ กางมุ้งนอนเลยนะครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดี
ลูกตั้งได้กันมานะครับนี่
แม่ลูก แม่ฟ้าหลวงในห้องบ้านแม่ฟ้าหลวงนี่เจ้า
อ๋อแม่ฟ้าหลวงเนี่ยเนาะ
อะไรแม่ฟ้าหลวงเจ้า
ครับ จำกี่ซอกนะแม่มาวะนี่
แม่มาอาจารย์แปดจองมา
จำแปดซอกเนาะ บัตรจำนี่สองร้อยเนาะแม่เนาะ
เจ้า
ครับ
ต้องเชื่อนี่จะเป็นมาตัวคน โอ้จะออกนี่กันในสามหกเนี่ยเนี่ย
นะครับ จำใหญ่ๆกันทั้งนั้นนะครับ
จำทีกันลงกันยึดกับอาจารย์ทีลง
หน้ามันกว้าง
หยัง เออมาตะบื้อเขาขึ้นเปลี่ยนด้วยกันเนี่ย
ตอนนี้ก็รอเวลาเนาะแม่เนาะ
เจ้ารอเวลาเจ็ดโมงเจ้า
เจ็ดโมงเนาะเปิดเปิดพร้อมกันนะครับเปิดให้หาพร้อมกันตึงจำตึงแหนะครับ
ค่ะ เจ้า
รอเวลา อันนี้มาลูกตั้งได้กันมาครับนี่
พยังไรครับ
พยายามเมืองไรครับผม
โอ้พยายามมันไรมันเนาะ
ทีมงานป่าวอดครับ
<laughs> ป่าวอดก็
ทีมงานเมียดังมาอยู่
ป่าวอดก็ว่าเล่าวอดนะครับมาด้วยกัน <laughs>
เออมันมันขอบกูกันเนาะ
เมียดังยังมาอยู่ครับ
เมียได้ยังมาอยู่นะครับเนาะ มากันกี่คนครับนี่อันนี้ไอ้
สี่ครับ
สี่คนครับ
มานอนนี่มานอนเพ่เลยครับ
แน่นอนครับนอนนี่เลย
เออ นะอันนี้ก็รอเวลานะครับเจ็ดโมงนะครับลงพร้อมกันนะครับ แห่กี่ซอครับไอ้มานี่
สิบสองขึ้นครับ
โอ้
สิบสองอัพครับ
ผมสิบสองลงครับ
<laughs> นะครับ มากันเป็นหมู่นะครับม่วนนะครับเสาะหาปลาเนาะ ใจมันหุ่มได้ๆนะครับ
สีสดใสสีสดใสน้ำเนาะแหเนาะ
โอ้หวานเย็น
สีของหวานอ่ะ
<laughs> พอสีแหนะครับ
หันแห่แล้วต้องอยากกิน สีข้าวโพด
ใจมันหุ่มได้แต่นะครับมาให้ลูกพญาเมงลายมันมานะครับ
อันนี้เปิดเป็นใจแล้วเนี่ยพายนี่เนี่ย
เดี๋ยวรอดูกันนะครับเจ็ดโมงเนาะ
หกโมงสิบเจ็ดนาที
เตรียมพร้อมกันแล้วนะครับ ครับป่ะ ลูกตั้งไหนมาครับนี่
เชียงคำคน
โอ้โหเจียงคำเปิดประชาสัมพันธ์จะได้นะป่ะยังหูข่าว
พอเพิ่นจะได้ที่มือถือนะกันเนาะ
โอ้
เอาลงไว้ครับมือถือนะ
ใจมันหุ่มนะครับเนาะ
ครับเห็นผม
<laughs> โอ้มาเพ่กันนะครับ
ลงเรือกับลูกเนี่ย
อ๋อ
เรือมา
นะครับเดี๋ยวเขาก็ลงเรือ นะครับหลังห้าร้อยนะป่ะเนาะ
ห้าร้อย
ครับแห่ลงเรือหลังห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยนี่คือต่อหลังก็ว่า
ต่อเรือลำหนึ่ง
ต่อเรือ
อุปกรณ์ที่อันก็ได้
อ๋อนะครับต่อเรือลำนะครับห้าร้อยกี่คนกันได้เนาะนั่งบนเรือนะครับ อ่าช่วยกันนะครับ รอความพร้อมเจ็ดโมงนะครับ ป่าจะสดกอนะครับ อ่ะเริ่มแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับ เริ่มกันแล้วนะครับโอ้ นะครับ จำปุ่นได้แล้วนะครับ เอาเอานะครับ เริ่มแล้วครับเอาครับ เดี๋ยวติดตามมาดูนะครับจะมีปลาอย่างพ่องนะครับอ่ะนะครับ เริ่มสดเริ่มเดือดแล้วนะครับ ปลาสวายนะครับ อ่านี่ก็ได้นะครับ เนาะ นะต่างคนต่างเริ่มได้กันแล้วนะครับ ติดตามชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้เปิดให้หา หนองต้นโจก นะครับ ดูหมูแห่ห้องเออหมูจำห้องนะครับ มาแล้วครับได้แล้วครับ อืม
เดี๋ยวจะได้ถอดเกิบออก
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อ่านะครับ คนจำก็ยกติ๊กๆนะครับแงก็ตอด น่าม่วนกันนะครับ เสาะป่าหาปลานี่หุมเตะนะครับฝนหุมก็ถึงหุมเนาะ ใจมันหุมได้นะครับ เสียงโฮเสียงหิ้วเป็นเป็นเตี้ยเป็นเตี้ยนะครับ ป่าเข้าจำเนาะ จำหลังนี้นะครับ อ่า โอ้ โหพูดนะครับ ป่าเข้าจำนะขนาด โอ้ ดอก นะครับปุ่นละ โอ้ หนักขนาดนะครับเข้าจำกันนะครับ ฟังปุ่นนะครับ ปลาเริ่มมาเรื่อยๆนะครับ นะนะ โอ้ อันนี้ปลานิลนะครับตัวใหญ่ขนาดนะครับ โอ้ ดูนะครับ ตัวใหญ่ขนาดนะครับ ตัวเป็นโลนะครับเนี่ยนะ ดู เข้าจำนะครับ อ่า โอ้ตัวใหญ่ขนาดนะครับปลานิล อืมอืม ดู ได้จะลายแล้วนะครับ นะครับจำนะครับ หลังสองหน่อยก็ยังได้รุ่นอยู่นะครับ ปลาตัวใหญ่ก็เข้าจับอยู่นะครับ อืม อ้าวนี่ครับ ไกลๆนี่ได้แล้วนะครับ โอ้ ปากกายนะครับ จุดเต็มตัวนะครับเนาะ คุณก็ได้นะครับ ปลานิลนะครับ อุปกรณ์นี่สุดยอดแต่ๆนะครับกระชังเปิ้นนี่นะครับเนาะ เป็น ตะหิงเป็นตีตักเรียบร้อยนะครับปาก ปากกระชังเนี่ยนะครับ หุมแต๊ะๆนะครับ อุปกรณ์พร้อม นะครับ ได้แล้วนะครับ ปลาไนนะครับ ง่ายดีนะครับกระชังแบบนี้เนาะ มีตีตักเรียบร้อยนะครับ <laughs> ตักก็เข้ากระชังนะครับจึงไปไหนแล้วครับ ต้องกลัวปลาลุดนะครับ ได้หลายแล้วครับแม่ อ่า โอ้ นี่นะครับ ดอกปลาไนนะครับ ตัวใหญ่ขนาดนะครับ โอ้ ตัวใหญ่ขนาดนะครับ สามโลนะครับ ดะ โอ้ โอ้ ตัวใหญ่นะครับ เท่าจำ โอ้
เออได้แล้วหมอ
<laughs>
ตัวที่สาม
เอานะครับ นะครับเปิ่นก็เสาะหากันเรื่อยๆนะครับ อ่าพอดีกรรมการเป็น คนทำเมาเป็นปล่อยก่อนเวลานะครับ ได้ผ่องมาได้ผ่องนะครับเนาะ บางคนก็ได้ถั่วใหญ่ขนาดนะครับ
มันเป็นนักไง มันเป็นนักไง ก็มันวิธีอ่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับการหาปลาเนาะ เปิ่นเปิดหนอง ต้นโจกนะครับบ้านดู บ้านปักกุกบ้านดูนี่นะครับ นะคนมันหุมนะครับ ใจมันหุมได้แตะเนาะ ลูกที่อื่นที่ไกลมานะครับพญาเมงลายเชียงคำนะครับ มาหมดนะครับเนาะ ได้พ่องมาได้หลายม่วนกันไปนะครับ บางคนมานอนกันนะครับนอนตั้งแต่ตะคืนนะครับตะคืนก็มีฝนตกเห็นหน่อย นะครับอ่าตอนนี้ก็ หากันไปนะครับวันนี้วันค่ำวะ <laughs> วันนี้วันค่ำวะครับขอจะได้ตะไดนะครับ สำหรับใครนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ชอบการทำมาหากินอย่างนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะครับเนอะช่องใจมันหุม Channel นะครับ ช่วงนี้อาจจะแบบมีคลิป ลงบ่อยๆนะครับเพราะว่าติดในเรื่องของภารกิจการงานด้วยนะครับเราทำงานประจำนะครับเนาะ อ่ะถึงผมถึงไอเดนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ โควิดนะครับโรคระบาดที่ระบาดหนักกับตัวนะครับจะได้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ช่องใจมันหุมสวัสดีครับ